สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมางานออกแบบของที่ศูนย์ไปรษณีย์กลาง ระบางรักตอนบูธนี้จะเป็นบูธของฮาตาริคูณฮาบิด เกี่ยวกับด้านพัดลมตรงนี้เราจะมีโซนของพัดลมของฮาตาริ อันนี้ขออนุญาตพูดนิดนึงคือ วิชาของมจทก็จะมีครูจาก ตัวแทนฮาตาริก็มาสอนด้วยสอนการตลาดแต่ขอ เผานิดนึงครูเขาปล่อยช้ามาก นี่คือโซนของฮาตาริ ก็จะมีพัดลมต่างๆกำหนดพัดลมเล็กพัดลมใหญ่ ยังไงเดี๋ยวถ้า ได้งานทำเดี๋ยวก็จะนี้ก็ จะมีพัดลมมา นี่คือได้โซนของพัดลมต่างๆพัดลมเล็ก อันนี้เดี๋ยวขอชูสูงๆเพราะว่ามันเป็นเขตของกลัวจะติดคนอื่นเราก็ต้องมาลบ นี่คือพัดลมฮาตาริแล้วก็กลิ่นไม้กวาด ตลบอบอวนมาก นี่ให้ดูก่อนพัดลมฮาตาริ คือ พัดลมฮาตาริก็คือมีเจ้าของฮาตาริบริจาคให้โรงพยาบาลรามาเยอะมากแต่ไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วยก็อนุโมทนาบุญแก่เจ้าของพัดลมฮาตาริด้วย และ ผมเห็นด้วยที่การบริจาค ให้โรงพยาบาลโดยตรงโดยไม่ผ่านมือใคร จะเป็นการที่ให้ โรงพยาบาลโดยตรงดีกว่าที่จะไป เรียรายรับบริจาคนี่คือพัดลมของฮาตาริต่างๆเรามาดูฝั่งอื่นกันนี่คือเทคโนโลยีพัดลม ต่างๆอันนี้ฮาตาริฮาบิด เดี๋ยวเราจะมาดูกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ของการออกแบบผลิตภัณฑ์ ของฮาตาริถ้าใครเรียนวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ก็จะเจอแบบนี้ก็คือถ้าเป็นงานออฟฟิศก็คือจะเป็นการตลาดแต่ถ้าเป็นการออกแบบก็ งานสื่อการออกแบบก็จะเป็นออกแบบผลิตภัณฑ์แบบนี้นี่คือพัดลมรุ่นต่างๆของฮาตาริเดี๋ยวเราจะออกกันเพราะว่าตรงไปรษณีย์กลางไม่อนุญาตให้ถ่าย สารคดี เดี๋ยวจะโดนปรับ เราจะถ่ายแค่นี้เดี๋ยวเราจะปิด คลิปตรงนี้ก่อน เรามาดูพัดลมต่างๆกันถ้าใครอยากจะซื้อพัดลมฮาตาริก็ไปสั่งซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไป อันนี้คือผลิตภัณฑ์ต่างๆของพัดลมฮาตาริแต่ละยุคแต่ละสมัย เรามาดูที่โซนที่สองก็คือถ้าเมืองหน้ามีอยู่จริง เดี๋ยวเราจะมาอ่านด้วยกันว่ามันมีอะไรบ้าง หลายคนอาจไม่รู้ว่าปี สองพันสิบเก้า ได้รับคัดเลือกจากยูเนสโกว่าเป็นเมืองสร้างสรรค์การออกแบบ เมืองนี้ผสมผสานเสน่ห์ดั้งเดิมสมัยอยุธยาเข้ากับงานดีไซน์สมัยใหม่อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นผลิตภัณฑ์หรือสถาปัตยกรรม ที่เติบโตด้วยพลังของแบบของรุ่นใหม่ แต่อย่างไรก็ตามกรุงเทพยังมีอีกหลายด้านต้องพัฒนาและกำลังเดินหน้าต่อเนื่องเพื่อยกระดับชีวิตของคนในเมือง คำถามคือคุณอยู่ในฐานะที่เป็นคนส่วนหนึ่งของกรุงเทพมีความเห็นอย่างไรกับการที่เมืองได้รับเป็นเมืองสร้างสรรค์การออกแบบและมีคุณมีไอเดียหรือการใดที่อยากนำเสนอ ผลักดันกรุงเทพให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ทั้งตอบโจทย์การออกแบบความน่าอยู่และความชีวิตของเป็นเมืองดีขึ้น อันนี้ขอบอกให้กับคนต่างจังหวัดด้วยนะ ว่า ทำอย่างไรให้คนต่างจังหวัด มีการออกแบบที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเมืองไหนก็ตามเมืองเล็กเมืองน้อย อยากให้ออกแบบให้ดีที่สุดเหมือนกรุงเทพ และ ขออนุญาตพูดถึงคนแก่นิดหนึ่งอย่าดูถูกคนเด็ก เพราะเด็กยิ่ง พัฒนาขึ้น คนแก่ก็จะต้องอายขึ้น เพราะไม่ใช่ว่าแก่ก็เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นานไฟริษยาจึงสุมอก คนรุ่นใหม่ควรจะเติบโตได้แล้ว อย่าให้เป็นคนแก่ที่มาทำด้านเดียว อันนี้คือไม่ได้ว่าคนแก่คนไหนนะ แต่อยากให้คนแก่ได้รู้สำนึกว่า เด็กก็มีหัวใจ ถ้าเด็กไม่ก้าวร้าว เพราะผู้ใหญ่ไม่ทำตัวเลวซะก่อน เรามาดูฝั่งอื่นกัน The Chap ในสายตาของคนทั่วโลกกรุงเทพเป็นเมืองน่าท่องเที่ยวและเมืองน่าอยู่ติดอันดับในแรงสูง เนื่องจากมีความโดดเด่นเรื่องอาหารการกินและเป็นแหล่งรวมช้อปปิ้ง culture ร่วมสมัยที่พบได้ตามมุมเมืองของไทยไม่ว่าจะเป็นแกลเลอรี่ creative space คาเฟ่หรือร้านหนังสืออิสระ แต่ถึงอย่างไร ถ้าไปถามคนที่อยู่อาศัยจริงจะพบว่ากรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับบางคนหรือบางกลุ่มเท่านั้น มันหมายความว่าเป็นคนจน คนที่มีฐานะปานกลาง คนที่แบบอยากจะ ได้บ้านใหม่อย่างผมอย่างเงี้ย ยังไม่สามารถถ้าเป็นเมืองที่โอบรับทุกคน ทุกแนวการใช้ชีวิตอีกทั้งยังไม่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจความสุขความสบาย และความสะดวกใจให้มีการปฏิสัมพันธ์ใหม่ๆกับ คนอื่นยังไม่นับรวมสภาพแวดล้อมที่บั่นทอนพลังในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ตั้งแต่เสียงดังจ๊อกแจ๊กจอแจกลิ่นที่ไม่น่าอภิรมย์ทางเดิน ต้องต้องสติอย่างก้าว ทดรอจนวิวทิวทัศน์ที่ส่งเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายเหมือนสายไฟพัน ก็ส่งผลให้คนก็อยู่จำทน พอเหงาก็เกิดความเศร้า ก็ค่อยหากิจกรรมหรือทำอะไรที่ entertain ตัวเองเป็นครั้งคราวไม่ได้มีสุขภาพจิตระยะยาว เห็นได้จากการปัญหาสุขภาพจิตที่พบว่าคนกรุงเทพเจ็ดในสิบหมดไฟทำงานและมีความเครียด โดยมีค่าเฉลี่ยความเครียดคนในประเทศประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ในจำนวนที่ความเครียดปานกลางไปจนถึงมาก ช่วงอายุ สิบห้าถึงสามสิบห้า อันนี้อายุผมและเครียดมาก และในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ว่าไปแล้วก็ย้อนแย้งกับคนทั่วโลก ที่กรุงเทพเป็นเมืองแห่งความชีวิตชีวาแต่อยู่อาศัยกลับเป็นเมืองที่เหงาเศร้าโดดเดี่ยว อันนี้ที่ผู้เขียนเจตนาที่ผู้เขียน มันคงหมายถึงว่าคนคนจนเมืองนั่นแหละครับ เพราะว่า the chaos chaos มันก็คือ ความย้อนแย้งก็คือ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า conflict ครับ เรามาดูตรงนี้กัน เห็นอะไรไหม นี่คือความย้อนแย้งของคนกรุงเทพ เหมือนว่าดีเหมือนว่าสบายแต่จริงๆแล้ว มันคือแบบเขาเรียกว่าทุนนิยม ทุนนิยมแต่ไม่ใช่ทุนนิยมสามัญนะเขาเรียกว่ามันจะมีสองอย่างที่พวก สลิมเขาจะเรียกว่าทุนนิยมสามัญแต่สำหรับคนทั่วไปเขาจะเรียกว่าทุนนิยมสงครามเงินคือ ทุนนิยมขับเคลื่อนได้ด้วยเงิน ใครเคยดูละครสงครามเงินของ ช่องอมรินทร์ทีวีก็คงน่าจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามันเป็นคือสงครามเงิน แต่ถ้าผิดพลาดประการใดทางผู้ พูดขออภัยมาณที่นี้เรามาดูกัน ออกแบบกันเองเพราะคนกรุงเทพเป็นเหมือนสนามทดลองมีบททดสอบอาศัยอยู่ทุกวันทุกเวลาทุกสถานที่จึงนำมาสู่ความสร้างสรรค์ในการประยุกต์ดัดแปลงและออกแบบข้าวของเครื่องใช้ตอบโต้การใช้งานเพื่อ ต่อกร ความสับสนของคนกรุงเทพตามที่บอกและทำ design culture ของชัชวาลสุขสวัสดิ์สถาปนิกผู้ก่อตั้ง Everyday Architect and Design Studio หอมหวนชวนไปลมอ่ะอันนี้เดี๋ยวขยายให้เดี๋ยวให้อ่านเอง อันนี้ผู้อ่านหมายถึงคลองแสนแสบที่ทอดยาวตั้งแต่ชั้นในก็ชั้นนอกแต่ปริมาณโอ้โห เขาบอกว่ามีโบราณบอกว่าถ้าสื่อดี คลองแสนแสบก็จะน้ำใสสะอาดเพราะฉะนั้นคลองแสนแสบ ไม่มีใครทำให้ใสสะอาดทุกคน ไม่ว่าใครมาต่อใครมาก็ไม่เคยใสสะอาด ทางธรรมทางธรรมทางเท้าพัง ก็คือ ก็จะมีเสาไฟป้ายโฆษณาร้านค้ารถเข็นแม้กระทั่งต้นไม้ที่ปลูกวางกลางทางส่งผลให้การเดินกรุงเทพ ผมขอพูดนิดนึงผมล้มเพราะฟุตบาทหลายหน เสียงจอกแจ๊กจอแจกจริง เพราะว่า ก็มีมลภาวะทางเสียงทางรถยนต์เสียงดังแล้วก็บางบ้านก็ดื่มเหล้า ก็แบบนี้ด้วยเรามาดูส่วนอื่นกัน ถ้าเมืองหน้ามีอยู่จริง โอ้ นอกจาก Urban Culture จะเป็นเพจที่สนใจเรื่องบ้านเมืองขณะเดียวกันเรายังเจอคนกรุงเทพและต้องเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆก็ลองอ่านเอง ขออนุญาตบอกว่าพื้นที่ฮิวใจก็คือที่ดีที่สุดคือสวนสาธารณะ หรือ Space Cafe นั่นเอง Space Cafe คืออยากให้เป็นการฟรี แล้วก็มีมหานครจังหวะดนตรี ที่ผู้ว่าชัชชาติทำอยู่ทุกครั้งก็จะมีดนก็เข้าใจว่า จะมีนักดนตรีเกิดขึ้นมาใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น นักดนตรีที่เมื่อกี้ที่เราไปดู Man in Pharmacy มาหรือนักดนตรีที่มาจากญี่ปุ่นจากงาน Japan Expo ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็น คิวชูเกิลวิงเกิลถ้าถ้าจำไม่ผิดมีเซราฟรุซิปเปอร์ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ยังมี มอเตอร์โฮเทลและวงอื่นๆอีกมากมาย นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของญี่ปุ่น สีสันทุกย่างก้าว สุ่มเพลงใหม่ Surprise Playlist ก็จะมีระบบสุ่มเพลงซึ่ง ซึ่ง ซึ่งผู้ พูดนะมี playlist เพลงต่างๆจาก ต่างชาติไม่ว่าจะเป็น ยู เอส เอ ฝรั่งเศสญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งไต้หวันแล้วก็เพลงไทยก็ไปหาดูได้จากช่อง Chronicle สองพันเจ็ด ซะนะเพราะว่าไปสร้างเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปเปิดฟังเพลงเอาได้เลยหรือจะเปิดของในเพจอีกเพจหนึ่งเดี๋ยวจะ ไว้ใต้ลิงก์นั่นก็คือเพจที่ชื่อว่า ฮับบาสสองพันสิบแปดก็จะมี playlist ของอายุมิฮามาสกิก็ไปฟังกันได้ อันนี้คือเพลงถนนเส้นดนตรีก็จะมีสิ่งที่ผู้ว่าชัชชาติเขาบอกก็จะมีนักดนตรีเกิดขึ้นทุกวันแล้วก็จะมีดนตรีในสวนซึ่งพวกอนุรักษ์นิยมเขาไม่ชอบ ก็เข้าใจเลยว่า อนุรักษ์นิยมที่ผู้พูดเนี่ยเขาจะรังเกียจสิ่งใหม่ๆอย่างมากเขาจะเอาไว้ของเก่า คือของเก่ามันดั้งเดิมมันดีก็เหมือนละครบางเรื่องที่ว่าละครเก่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเปิดใจ อันนี้คือสวรรค์ของคนรักหนังสือซึ่งเป็นผมเอง ก็จะมีทั้งหนังสือเดี๋ยวนี้ก็จะมีงานสัปดาห์หนังสือก็ไม่มีหนังสือมาขายคนเด็กรุ่นใหม่ส่วนมากเขาจะชอบอ่านการ์ตูน ซึ่งผมไม่ค่อยได้ดูการ์ตูนและหลังๆนี้ก็เริ่มแก่ลงแล้ว คือจะเน้นพวกวรรณคดีไทยมากกว่า ก็ไปหาซื้อหนังสือได้ตามชอบ หรือถ้าเป็นวัยรุ่นวัยกระเตาะวัยรักแห่งสยามก็จะไปซื้อหนังสือการเมืองจาก สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันหรือสำนักพิมพ์ของคณะก้าวหน้า สำนักพิมพ์มติชนเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ถ้าเป็นอนุรักษ์นิยมก็ไปบ้านพระอาทิตย์อันนี้ ขอโทษที่กล่าวถึงสำนักพิมพ์แต่ไม่มีเจตนาลบหลู่สำนักพิมพ์แต่ อันนี้ถ้าไม่จริงก็ขอผู้พูดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขนส่งหนังสือสาธารณะอันนี้มีหนังสือต่างๆก็มีหนังสือเยอะแยะเลยซึ่งบ้านผมจะมีหนังสือเป็นร้อยเลยไม่ว่าจะเป็น การ์ตูนวรรณคดีหนังสือการเมืองหนังสือคอมพิวเตอร์ที่ ผมทำตอนนี้คือการตัดต่อคลิป อ่านมันไม่หลับไม่นอนจริง คือตอนเช้าที่มาที่อยู่ศูนย์ผู้พิการแห่งหนึ่งแถวทรงขนองตอนเช้าขึ้นมาครูยังไม่เปิดห้องก็เอาหนังสือ วรรณคดีมาอ่าน รอเปิดแล้วจะได้ซักผ้าแล้วก็มีรถไฟใส่หนังสือเพราะว่าหนังสือเนี่ยมีข้อดีคือมันจะเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบเช่น ถ้าเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติซึ่งตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมก็จะเป็นวรรณคดี ก็คือจะเน้นคือทำออกแบบเวกเตอร์ เวกเตอร์มันก็คือลายเส้นหรือการใช้ Adobe Illustrator เพื่อส่งขาย หรือจะใช้ CorelDRAW ส่งขาย Affinity Designer เพื่อส่งขาย หรือจะใช้เป็น CorelDRAW ส่งขายหรือขออภัยเขาเรียกว่าอะไรนะ Inkscape เพื่อส่งขายก็ได้ เป็นเซฟเป็น อี พี เอส แล้วไปส่งขาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนต่างชาติก็จะเริ่มไปเรียนภาษาไทยกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส หรือใดๆก็ตามก็เริ่มเรียนแล้ว แล้วก็มีบางมหาลัยของต่างประเทศก็จะเริ่มสอนวรรณคดีไทย ไม่ว่าจะเป็นสังทอง ขุนช้างขุนแผน รามเกียรติ์ และอื่นๆ อันนี้คือจักรยาน เพราะว่าส่วนมากเมืองไม่ค่อยปลอดภัยเรื่องจักรยาน ชนทุกครั้งทำให้จักรยานต้องไปขี่บนฟุตบาท คืออยากจะให้มีทางที่ทำจักรยานโดยเฉพาะเลย ขี่ปลอดภัย เพราะว่าบางคนขี่มอไซค์ไม่เป็น ผมจะชอบขี่จักรยาน ตอนอยู่ต่างจังหวัดผมก็ชอบขี่จักรยานจากบ้านผมไปจนถึงสถานีตำรวจท้องถิ่นของเขา แล้วก็วัดอีกวัดหนึ่งที่อยู่ต่างเขตอำเภอ แล้วก็มีเครื่องออกกำลังกาย เครื่องออกกำลังกายก็จะมีที่สวนสาธารณะ แล้วก็จะมีอีกด้านด้านหนึ่งที่ยังไม่เคยรู้นั่นก็คือร้านเกม ก็จะมีปัจจุบันร้านเกมก็จะเป็นชื่อว่า Mario Land ก็จะมีเครื่องเกม Dance Dance Revolution แล้วก็มี Dance Rush Stardom แล้วก็มี Dance Base สามเกมนี้ก็จะมีแกนเป็นเกมที่เป็นเชิงออกกำลังกาย ขออนุญาตบอกเลย Dance Dance Revolution จะมีแค่ สอง ที่คือมาบุญครองเซ็นเตอร์กับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ใครสนใจที่จะไปเล่น Dance Dance Revolution ก็ไปที่ สอง ที่นี้ และขออนุญาตพูดถึง Dance Dance Revolution นิดนึงคือ Dance Dance Revolution จะเป็นเกมที่มาสมัย เก้าสิบ คือตอนผมอยู่ป หก แต่ได้เล่นจริงตอนม หนึ่ง คือเป็นเกมออกกำลังกายเกมแรกของไทย แล้วก็มีโรงเรียนภาษาสัตว์เลี้ยง ใครดูแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะมีภาษาสัตว์เลี้ยง เช่นภาษางูหรือว่าภาษาปาเซียวเมาส์เขาจะพูดคำนี้ ซึ่งจะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่จะพูดภาษางูได้ ก็อยากให้มีสอนภาษา เช่นภาษาแมว ภาษาหมา ภาษางู งูเดี๋ยวนี้ก็คือ งูที่เราเลี้ยงคืองูบอลไพทอน แล้วก็สัตว์เลี้ยงอื่นๆ เช่นตุ๊กแกเสือดาว ตุ๊กแกหางยาว ตุ๊กแกหนาม แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ส่วนตุ๊กแกไทยที่อยู่ตามบ้านนั้น ส่วนมากคนที่จะชอบเลี้ยงคือคนเกาหลีใต้กับคนฝั่งยุโรป เพราะเขาจะเลี้ยงกันเป็นล่ำเป็นสัน เขาถือกันเป็นล่ำเป็นสันเลย แล้วก็งับมือกันเป็นล่ำเป็นสัน แล้วก็มีตู้สะดวกสัตว์ อ่าอ่านเอง ถ้าเมืองหน้ามีอยู่จริงอยากให้อะไร ลองอ่านดูเอา อ๋อมองมองไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูแทร็กอื่นกันต่อ กรุงเทพสายมู ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารก็มีผ้ายัน เมื่อกี้ไปกินกะเพรามาก็มีผ้ายัน นี่แหละ เสน่ห์เมืองไทยก็คือมียันมีสายมู เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้ เดี๋ยวจะเรามาออกแบบ ยันอุณาโลม อุณากัน แคล้วคลาดปลอดภัยกัน เดี๋ยวเราจะมาออกแบบกันว่าจะเราจะทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูที่ คลิปก่อน เรามาดูตรงนี้กันโอนตรงนี้มีเด็กเดี๋ยวต้อง ปิดคลิปเรามาดูตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้มันมีเด็ก ดีไซน์ต่างๆ ก็จะมีโปรแกรมที่ดีไซน์ ซึ่งในคอมพิวเตอร์ก็จะมีขออนุญาตเอ่ยเลย ถ้าใครสนใจก็ตามกันได้ Adobe Photoshop Adobe Illustrator Adobe InDesign สำหรับคนของ Corel ก็จะมี Corel Draw Corel PaintShop Pro Corel Photo Impact Corel Painter ก็ตามกันได้ ไปซื้อกันได้ สำหรับสายฟรีก็มี GIMP Inkscape Scribus สำหรับพวก พวกอะไรนะ เบี้ยน้อยหอยน้อยก็จะมี GIMP Inkscape Scribus และ Canva Krita Adobe Express ก็ไปออกแบบกันได้ เดี๋ยวนี้มีโรงเรียนออกแบบกันมากขึ้นสำหรับวิดีโอก็มี Adobe Premiere After Effects สายฟรีก็มี CapCut Canva ก็มีมากมาย แต่ถ้าอยาก ก็คือขอความเห็นนิดนึงคือ อยากให้มี คืออยาก คือปัญหาคือโปรแกรมเถื่อนเยอะมาก อยากให้มีแบบ มีบัตรลดราคาบัตรสำหรับใช้งานไปซื้อแบบที่มีแบบ Google Pay หรืออะไรอย่างหรือแบบ Roblox อย่างเงี้ยในมี Big C ขายสำหรับโปรแกรม Adobe หรือโปรแกรม Corel ให้ไปซื้อ มาเติมได้เลยแบบเติมเงินมือถืออย่างเงี้ยได้เลย คือบางคนที่ยังจ่ายเงินผ่าน Adobe ไม่เป็น ก็ไปแคร็กก็ น่าเห็นใจอยู่ แต่ไม่อยากให้ทำบางคนทำพอไปเพราะว่า บางคนทำจ่ายค่าโปรแกรมแท้ไม่เป็น แต่อยากให้ใช้โปรแกรมแท้ เดี๋ยวนี้โปรแกรมแท้ไม่กี่บาทแต่อยากให้มีบัตรขายโปรแกรมแท้เรามาดูเขียนแต่นี้มีเด็กเขียนเพราะว่าเราต้องปิดสูงให้เด็กก่อน เดี๋ยวเราจะมาเขียนที่หลังเรามาดูก่อนนี่คือคลิปออกแบบนี่คือออกแบบพ้องบวก ซึ่งการออกแบบพ้องบวกหลังจากการเขียนรูปวรรณคดีไทยตอนนี้เราจะเขียนเกี่ยวกับเรื่อง การเมืองการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองสองสี่เจ็ดห้าก่อนเพราะว่ายังไม่เสร็จ ต่อไปก็คือวรรณคดีไทยเพราะว่ามันคือการออกแบบเช่นกัน ต่อไปก็คือจะออกแบบ เกี่ยวกับของดีกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะใบ้ให้หน่อยเช่นเขตจอมทองก็มีทาร์ตไข่ เขต ทุ่งครุก็มีไอศครีมเยลลี่เป็ด เขตบางพลัดก็จะมีดอกไม้กินได้ เขตพระนครก็มีซอสพริกศรีราชา แล้วมีเขตบางรักที่อยู่เนี่ย โจ๊กพรินซ์กับลอดช่องสิงคโปร์ มาดูเขตที่ไกลๆบ้างเขต ใกล้เคียงเขตปทุมวันก็มีขนมครกญี่ปุ่นเอ้ยครับขนมครกใบเตย เขตบางกะปิก็โตเกียว เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเขียนกัน ว่ามันอยากจะเขียนอะไรบ้าง นี่คือโซนของที่ระลึกโดยเดอะมอลล์กรุ๊ปของเรา อันนี้ถ้าใครจะมาทำกระเป๋าผ้าก็ให้มาลงทะเบียนได้ แต่ตอนนี้น่าจะปิดให้ลงทะเบียนแล้วถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็มีร้านขายของที่ระลึก ต่างๆไม่ ก็มีไก่ป๊อกๆก็มี นี่ อันนี้ก็มีชาวแอฟริกาเข้ามาดูด้วย เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกัน นี่สินค้ามาใหม่แล้วก็มีนี่ สติกเกอร์สวยๆ เกี่ยวกับยันและอุณาโลมท้ายแล้วนั่นก็คือโซนสินค้า ต่างๆที่ผลิต จากประเทศไทย ก็มีสบู่ต่างๆ สบู่แล้วก็มีน้ำมะพร้าว อันนี้ออกรู้สึกว่าจะเป็นการส่งขายต่างประเทศอันนี้ก็มีแยมมีน้ำหวานที่ผลิตภัณฑ์ไทยขนมต่างๆแล้วก็มีฟอนต์ไทย ฟอนต์ที่ชื่อว่ากรุงเทพมหานคร ตอนนี้ผมก็เคยใช้ฟอนต์นี้ในการออกแบบวิชาออกแบบ graphic design ของครูนิวส์ขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงอย่าว่าผมเลยนะ อันนี้ต้องให้เครดิตเขาด้วย มาดูที่ Neighbor Mart ก็มีตรงนี้ก็มีสินค้าต่างๆ อันนี้คือดินสอยี่ห้อตามม้า ผมก็เคยใช้เหมือนกัน แล้วก็ใช้ดีด้วย สติกเกอร์ต่างๆ อันนี้โบสถ์อันนี้ อันนี้ชื่อ วัด อันนี้คือตึกกรุงเทพโบราณ ที่เราไปดูเมื่อกี้เนี้ย ตึกกรุงเทพโบราณมันจะโดดเด่นมากที่สุด และผมก็ชอบออกแบบตึกกรุงเทพโบราณในการขายเวกเตอร์บ่อยด้วย แล้วก็มีโบสถ์ไม่รู้ชื่อว่าโบสถ์อัสสัมชัญ อันนี้คือโบสถ์ซันตาครูซ ซึ่งกำลังจะออกไปส่งขายเร็วๆนี้ก็มีดินสอแล้วก็ยางลบ แล้วก็ถาด พวกกะเพราถาดก็จะทำอย่างนี้ประจำ แล้วก็นี่ประกาศนียบัตร อันนี้ชอบมากสุดคือชอบดอกไวโอเลต เวลาดื่มเครื่องดื่มดอกไวโอเลตแล้วมันจะสดชื่นเย็น ก็ถ้าอยากดื่มน้ำเชื่อมไวโอเลตก็ไปซื้อที่ได้ที่ยี่ห้อแมทธิวเตสแซตาม Shopee ได้ ขอเอ่ยชื่อนิดนึง แล้วก็ออกแบบสถาปัตยกรรมก็จะมี วัดมงคลวรารามเจริญกรุง แล้วก็แกรนด์โปสทาลอันนี้คือ ไปรษณีย์กลาง แล้วก็ หน้าตึกหน้าพระลาน สถานีรถไฟหัวลำโพง แล้วก็ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรน่าจะอยู่แถวปราจีนบุรี ท่าช้างโกลเด้นเพลสท่าช้าง แล้วก็สกาล่า โรงหนังสกาล่าตอนนี้ไม่รู้เขารื้อถอนหรือยัง แล้วก็มีดอกไม้ ดอกไม้ต่างๆ แล้วก็มีสินค้าอื่นๆ ที่มีทานตากบ อ๋อมีทานตามาไม่ใช่ตากบ เพราะว่าได้ยินคือทานตากบ แล้วก็มีโต๊ะ มีนี่หมอนจีน เทียนไข โต๊ะ แล้วก็มีหนังสือกรุงเทพ เทียนไข แล้วก็หนังสือ หนังสือเขาเรียกว่ามันเขาเรียกว่าหนังสือตัวอย่าง มีขายนะ แต่ว่ายังไม่วางขาย น่าจะขายในงานสัปดาห์หนังสือ แล้วก็มีสมุดฉีก เดี๋ยวขอดูนะสมุดฉีกมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยว ขอซูมนิดนึง อันนี้คือเหล้า เนเบอร์มาร์ทนี่สมุดฉีกอะไรนะ อันนี้พริกไทย อันนี้ด้านขวาน่าจะเป็นซอสพริกตาเหรียญทอง ก็น่าจะอยู่แถว เขตพระนครนี่เสื้อเนเบอร์มาร์ท อ่าหมดแล้วเพราะว่าตรงนี้มันเป็นบุคคล เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นพื้นที่ของเขาเรามาดูกัน ส่วนอื่นๆ ปากคลองตลาดปลาปลา ประจันบางลำบางลำพู เมื่อมีน้ำหอมต่างๆ แล้วก็มี ยา นี่ยาสีฟันวิเศษนิยมที่เราใช้มาตั้งแต่สมัยรุ่น ปู่รุ่นย่า ตอนนี้ปู่กับย่าผมเสียไปแล้ว ตากับยายผมก็เสียไปแล้ว อันนี้คือนาชาเขียวน้ำเต้า อันนี้คือถ้วยโอ้ถ้วยตะกร้านี้ชอบมากนี่ตะกร้าร้านยี่สิบบาทก็จะเห็น พริกไทยง่วนสุนพริกไทยโบราณใช้ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า นี่ก็มี ร้านหมูเตียงง้วเฮียงหมูเต้นลำ ก็ แถวบางแคก็มีแถวภาษีเจริญมีขายก็ไปซื้อกันได้ไม้หนีบเชิงเทียนแล้วก็นี่อะไรนึง ซีอิ๊ว ตาก๊อกน้ำใช่ปะ น้ำหวาน น้ำหวานโบราณ ซึ่งน้ำหวานโบราณนี้จะมี ที่นี้ที่เดียวแต่ถ้า อยากได้น้ำหวานต่างประเทศยี่ห้อที่ผมพูดคุณแมทธิวแต่แสกไปสั่ง Shopee หรือ Lazada หรือ TikTok Shop ได้ตามนี้ ก็คือมันรูปดอกไวโอเลตเมื่อกี้นี้นี่นี่
ห้าถุงห้าสิบก็ไม่แพงเลย
เครื่องปรุงรส นี่อันนี้ เด็ดเลยเด็ดดวงเลย เด็ดดวง
น้ำปลา
อันนี้น้ำปลาลวงทองตามที่พี่ พูดไว้อันนี้คือสำคัญเลยคือซอสพริกศรีราชาตาเหรียญทองซึ่งมาผลิตมาตั้งแต่สมัยยุคการเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าและซอสนี้จะมีงานขายในเวกเตอร์หลังจากวรรณคดีไทยก็คือผมได้ mark ไว้เรียบร้อยแล้วขอโทษครับ นี่คือซอสพริกศรีราชา ตา เหรียญทองมีที่ขายที่เดียวคือ เขตพระนครหลัง วัดอะไรนะวัด ราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์วันจันทร์ถึงศุกร์เปิด สิบโมงครึ่งถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็ไปซื้อกันได้ แล้วผมก็ชอบใช้ด้วยยี่ห้อนี้อร่อยเพราะว่าตอนที่งานรำลึกสองสี่เจ็ดห้าเมื่อสองปีก่อน ก็เคยมาซื้อตอนนั้นเขาขายขวดละห้าสิบบาท ก็แวะมาซื้อกันได้เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปทีหลังแล้วก็ ซอส Worcestershire sauce ตราไก่งวงก็มีขายที่ ห้างสรรพสินค้าทั่วไป น้ำปลาลวงทอง ซีอิ๊วเค็ม ซอสหวาน ตามนกคู่ ซอสอื่นๆแล้วก็จะมีซอสเปรี้ยวตาหัวกวางด้วยแต่เขาไม่ได้เอามาโพสต์ ก็มีซีอิ๊วดำตากระเช้าซีอิ๊วเค็มตาอับแปะตาดอกบัว ซีอิ๊วดำหวานตากุหลาบแต่ปัจจุบันไม่มีขายแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะขายที่ไหนแต่ ซอสนี้ยังมีขาย ซอสนี้ยังมีขายอยู่ที่ หลังวัดราชบพิตร เดี๋ยวจะลงไปให้เพราะว่าช่อพันนิกาเคยไปรีวิว เดี๋ยวเราจะมาต่อ คากัน นี่คือ คอนโดเพื่อสิ่งแวดล้อมของ เอ พี ซึ่งจะเป็นจุดสุดท้ายของการคลิปนี้ ใครแต่ว่าข้อเสียของ เอ พี ก็คือว่าเวลาจะซื้อบ้านต้องซื้อผ่านทางธนาคารไม่ได้ผ่านนิติกรแต่อย่างใด ใครสนใจอยากซื้อบ้าน เอ พี ก็เพื่อสิ่งแวดล้อมก็มาซื้อได้ อันนี้ขออนุญาตปิดคลิปเท่านี้ จริงๆยังมีอีกที่คือแสนสิริแต่เนื่องจากว่าผมไม่กับแสนสิริไม่ถูกกัน ต้องขอปิดคลิปในขอปิดคลิปเท่านี้ด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วย โมเอนำเที่ยวจบประกาศนี้ครับ ขอบคุณและการติดตามสวัสดีครับ